วันนี้ก็รับรางวัล Influential ค่ะ April ก็เป็นหนึ่งใน ห้าสิบ ท่านที่มีอิทธิพลตอนนี้ที่เป็นแบบอย่างให้กับสังคม
รู้สึกไงบ้างว่าเราก็กวาดมาทุกสถาบัน
โอ้ยดีใจค่ะ บางทีเราแบบพูดบนเวทีเราก็อยากจะสร้างแรงบันดาลใจอะไรสักอย่างหนึ่งเวลาที่จะพูดก็ต้องเวลาจะมาก็ลุ้นว่ารับได้รับรางวัลไหมถ้าได้รับเราจะพูดอะไรดี ก็ถือว่าแบบเป็นเกียรติมากๆแล้วก็ต้องขอบคุณทาง HOWE ด้วยที่ให้รางวัล
อืม มันยากไหมกับการเตรียม speech แต่ละครั้งในการที่ต้องพูดแบบ
จริงๆหนูไม่ได้ไม่ได้แทบ
ไม่เตรียม
แทบเพราะเตรียมจะชอบลืมตื่นเต้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอเคเรา เจอทริคอะไรมาในแต่ละวันเราอยากจะแชร์อะไรก็แบบพูดพูดไปใช่
มีวิธีดูแลยังไงบ้างกับการที่กวาด
เข้าตู้ค่ะใช่เข้าตู้เพราะว่าบ้านตอนนี้ก็ทำเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วก็ทำตู้ไว้สำหรับใส่รางวัล ใช่
พอใช่ไหม
พอค่ะ ก็ขอให้ ขอให้ตู้ไม่พอแล้วกันค่ะในในปีในปีหน้าถัดไป
เฮ้ย ก็คือจะเต็มผนังเลย
กับ ใช่เพราะเดี๋ยวปีหน้าเรามีผลงานใหม่มาก็อยากจะให้เป็นอีกหนึ่งผลงานที่อย่างอย่างปีนี้ก็วิมานหนามที่ทำให้เราแบบโหกวาดรางวัลไปเยอะเหมือนกัน
อืม
ปีหน้าเราก็อยากให้อีกเรื่องนึงสามารถที่จะพาเราแล้วก็นักแสดงทุกๆคนแบบไปได้ไกลกัน
มีชื่อเรื่องมีชื่อเรื่องแล้ว
ใช่ใช่
มารเนาะ
ปีหน้าจะมีมาแล้วก็
มาร
Lady B ค่ะ
อืม
เรื่องใช่ใช่
เป็นยังไงบ้างกว่าจะได้ชื่อเรื่องกว่าจะเคาะ
ชื่อเรื่อง กว่าจะปรากฏ
กว่าจะเป็น
แล้วหนูต้องตอบแบบแบบพี่โปไหมก็ก็ตามชื่อเลยค่ะมารนะคะก็จริง
เออ ก็
มาแปลว่าดอกไม้เอ
มารแปลว่าดอกไม
ๆใช่ใช่
้
อออกเสียงให้ชัดก่อน
แต่ว่า
มาร
มา
มารถูกแล้ว
คือจริงๆ เดี๋ยวพอจริงๆเขามี มีมี spoil ออกมาแล้วแหละแต่คนอาจจะยังไม่ได้แกะรหัสของคำว่ามารเดี๋ยวพอ ช่วงใกล้ๆที่จะได้ฉายเนี่ยน่าจะได้ทราบแล้วว่าที่ที่มาของชื่อนี้คืออะไร ใช่ค่ะเพราะว่าชื่อก็จะมีความเกี่ยวข้องกับตัวตัวเนื้อเรื่องเลยล่ะ
บางบางคนก็บอกว่าเพราะมีมารจึงตั้งชื่อว่ามารอะไรอย่างเงี้ยค่ะคิดยังไงบ้าง
คำพ้องเสียง
พ้องเสียง
ผ่านไหม
ไม่ไม่อ่าน ไม่อ่าน
ไม่ผ่านหรอ ไม่หรอกก็จริงๆถ้ามองเรามองไปว่ากว่า เรื่องเรื่องนึงจะประสบความสำเร็จมันมันมีอุปสรรคอยู่แล้วก็มองให้มันเป็นสิ่งที่ว่า เพราะจริงๆนะทุกเรื่องเลยเวลาหนูจะถ่ายทำเรื่องอะไรมันจะต้องมีตลอดเลยอะไรเงี้ยก็มองว่าแบบเป็นอีกหนึ่งอุปสรรคที่ทำให้คนรอติดตามดูแล้วกัน
แสดงว่ายืนยันว่าถ้าถอดรหัสออกมาแล้วมีชื่อคำพ้องเอ้ยสัมพันธ์กับหนัง
เป๊ะเลยมั้ย
สัมพันธ์ค่ะสัมพันธ์จะได้รู้เลยล่ะ
สัมสัมพันธ์แบบโอเคใช่ไหม
เออ
โอเคค่ะ
อ๋อ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบโดดๆหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ไม่ใช่แบบว่าเอ้ยมันต้องแบบโอ้ตีความไป
ไม่ไม่ เอ๊ะมัน
ทางนู้น
อ๋อไม่ไม่เอะ
ไม่ต้อง
อ๋อ
ไม่เอะเลย
ไม่เอ
อ๋อ
ค่ะ
ไม่เอเออ
อ๋อก็จะอ๋อรู้แล้วว่าทำไมถึงชื่อนี้
เป็นแบบ
เออก่อนก่อนที่ชื่อมันจะมาอิงฟ้าเขาจะตุ้มตุ้มต่อมต่อมแบบว่าจะได้ออนหรือว่าจะ
จะได้ใช้ไหม
เออหรือว่าจะได้เป็นตำนาน
หนูขาย
เออเสร็จแล้วด้วย
เราก็มั่นใจในในตัวพี่ปอนทีมงานทุกคนพี่พิงรวมถึงเอ่อนักแสดงทุกๆคนอะไรเงี้ยว่ายังไงมันก็ต้องได้ฉายเราก็มั่นใจในความถูกต้องอยู่แล้วคิดว่าทางเราเขาก็เตรียมตัวมาพร้อมสำหรับสำหรับการที่เราจะให้หนังออกมาแบบดีที่สุดอะไรเงี้ย
คิดว่าชื่อเรื่องมีผลต่อความอยากดูของคนดูไหมคะ
ก็อาจจะมีบ้างแต่หนูว่าสุดท้ายแล้วคนรอดูที่ผลงานด้วยอ่ะใช่ไหมล่ะรอดูพี่โปอย่างเงี้ยน้องฟรีนอย่างเงี้ยพี่เจตอย่างเงี้ยแล้วก็รอดูบางคนก็รอดูผลงานของเราตั้งแต่นี่มันหนังหมูอย่างเงี้ยก็อยากจะรู้ว่าพอเรามาเป็นเรื่องนี้เราจะเล่นอะไรยังไงอะไร
อืม
เงี้ยค่ะคิดว่าทุกคนก็รอดูที่ตัวเนื้องานด้วย
อืมแต่ในฐานะนักแสดงคิดว่าดราม่าที่ผ่านมามันมีผลกระทบกับคนไม่อยากเข้าไปดูไหมหรือคนอยากเข้าไปดูมากขึ้นอิงฟ้ามองยังไง
หนูว่าไม่มีอาจถ้ามองในแง่บวกก็อาจจะทำให้คนสนใจมากขึ้นและอาจจะถ้าอยากจับผิดเขาอาจจะแบบต้องเสียตังค์เข้าไปดูอ่ะมันก็มันก็เป็นเรื่องที่ดี
อ๋ออยากอ๋ออยากเข้าไปดูว่ามันยังไง
เออ
แต่ก็เสียเงินแล้ว
ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับเราแล้วกันก็มองให้เป็นเรื่องดีไป
อิงฟ้ารู้สึกไงว่าเราแสดงเรื่องไหนมักจะนอกจากบทที่ยากแล้วอุปสรรคก็ตามมาด้วย
เยอะเหมือนกัน
จริงจริงอันนี้เรื่องจริงเลย
บทยากแต่นอกเรื่องก็ยากกว่า
เคยเคยรู้สึกเหมือนกันนะว่าเอ๊ะทำไมเนาะมันมันมีให้เอ๊ะตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าสุดท้ายก็มั่นใจในในในทีมงานที่เราได้ร่วมงานทุกๆคนผู้กำกับอะไรเงี้ยค่ะก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีเพราะเราได้ทำงานแล้วเราก็ทำเต็มที่ในทุกๆเรื่องต่อให้จะต้องเจอกับปัญหาอุปสรรคอะไรเราก็เต็มที่อยู่แล้ว
มันเกิดขึ้นแก่เพราะเราแค่เราหรือเปล่ามันเกิดขึ้นแค่เราหรือเปล่า
พอแล้วได้ไหมเหนื่อย
พอแล้ว
ก็ก็ในเรื่องต่อไปอยากให้ราบราบรื่นนิดนึงอะไรเงี้ยค่ะเพราะว่าส่วนมากก็จะมีการเปลี่ยนตัวนักแสดง
ไม่รับแล้ว รับลื่น
เอ
บ้างอะไรบ้างตลอด
อ จริงๆเรามีวิธีไงแก้บนหรือว่าไปบนหรือว่าอันนี้เป็น
เอาให้มัน
แก้
ไสยศาสตร์
เอาให้มัน
เคล็ด
ให้มันแบบสบายความ
เอาให้รับลื่นอ่ะเออ
ความสบายใจของเรา
ส่วนมากหนูก็จะมองว่าเวลาเรื่องไหนมีปัญหาเรื่องนั้นมักจะแมส
อ่า
ซึ่งที่ผ่านมามันพิสูจน์แล้วว่า
อ่า มันเหมือนเป็นการฟาดเคราะห์
เออ
อ่าเป็นการแบบทำให้คนสนใจว่าเอ้ยมันมันมีปัญหาอะไรเรื่องนี้มันยังไงนะเรารอดูซิมันจะใครอะไรอย่างเงี้ยเราก็มองให้เป็นเป็นเรื่องบวกไปแล้วกัน
อ่าแล้วแล้วก่อนฟาดเคราะห์จิตใจพี่อิงฟ้าเป็นยังไงบ้าง
ก็มีก็มีท้อแท้นิดนึง
มันนอยมันมันรู้สึกว่า
นิดนึงนิดนึง
อีกแล้วเหรอฉันอีกแล้วเหรอ
ก็มีนิดนึงค่ะก็รู้สึกว่าแบบเออมันเราก็ไม่มีทางรู้อยู่แล้วว่าทุกๆปัญหาในแต่ละครั้งที่เกิดขึ้นนะมันจะคลี่คลายไปแบบไหนได้แต่ให้กำลังใจทีมงานได้แต่ให้กำลังใจคนรอบข้างที่จะต้องมาร่วมงานกันอะไรเงี้ย
เออก็เลยมองว่าถ้างานง่ายๆมันอาจจะแบบว่าไม่ไม่ mass เท่างานที่มันมี story
เออก็คิดอย่างนั้น
เออเอาละ
จะได้ชมตอนไหนนะ จะได้ชมดู
ประมาณต้นปีหน้าค่ะแต่ว่าเขาบอกว่า
กุมภาพันธ์นี่
ใช่
ใช่
เออ
พี่ปอนบอกกุมภาพันธ์
เขาบอกเขาบอก
อ๋อพี่ปอนบอกแล้วโอเค
ให้ส่งชื่อเออ
ก็กุมภาพันธ์ค่ะซึ่งเป็นเดือนเดือนเกิดของหนูด้วยเดือนเกิดรู้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นเดือนเกิดของพี่โปด้วย
เออ
น่าจะอยู่ในระหว่างหรือเปล่าต้องไปเดากันเอาก็เตรียมตัวเก็บเงินกันไว้ให้พร้อมค่ะสำหรับโปรเจกต์นี้
เขาบอกช่วงวาเลนไทน์
เขาบอกมาขนาดนั้น
อ่ะใช่ไง เขาบอกอย่างนั้นเขาบอกอย่างนั้น
เขาบอกละเอียดแท้
ใช่วันนั้นพี่อยู่ในแผลงข่าว
วันวันวันแถลงข่าว
อ๋อ ถ้าถ้าเรื่องวันอาจจะต้องให้เขาเป็นเป็นเป็นคนเคาะอะไรอย่างเงี้ย
ก็ เออ อ่ะอีกเรื่องหนึ่งล่าสุดคนเห็นน้ำตาบอ
เป็นไงบ้างเพราะเราทำงานกับบอสมาหลายปีเราเห็นแต่ความแข็งแกร่งของบอสแต่วันนั้นก็คือแบบ
เขาโชว์มุมนี้ออกมา
ปกติก็คือจะเห็นเวลาถ้าเขามีน้ำตาก็จะเป็นน้ำตาแห่งความสุขมากกว่า หรือว่าซึ้งใจอะไรเงี้ยแต่พอตอนที่ได้เห็น ในไลฟ์ก็แอบตกใจอยู่เหมือนกันแล้วก็ได้มีการวิดีโอคอลไปหรือว่าโทรไปอะไรเงี้ยซึ่งเขาก็บอกว่า เขาก็ต้อง ใช้ระยะเวลาในการฮีลใจตัวเองนิดนึงใช่ค่ะซึ่งก็คิดว่ามันน่าจะ หนักสำหรับเขาเพราะว่าเราก็รู้ว่ามันเป็นความฝันของเขาตั้งแต่เด็กด้วยอะไรเงี้ย เพราะถ้าเจออุปสรรคหรือว่าปัญหาอะไรแบบนี้ก็น่าจะทำให้ส่งผลกระทบต่อจิตใจค่อนข้างมากเหมือนกันก็ต้องใช้เวลาในการเยียวยากันไปอะไรเงี้ย
เราเคยเห็นมุมนี้เขาไหม
ไม่เคยเคยเห็นแต่เขาร้องไห้เวลาเขาซึ้งเวลาเขาดีใจเวลาเขามีความสุขอะไรเงี้ยแต่ว่าไม่เคยไม่เคยเห็น มุมนี้เลยเหมือนกันแอบตกใจเหมือนกันค่ะ
ในมุมนี้เขาได้แชร์อะไรกับเราไหมคะพี่ฟ้า
คือเขาก็หนูก็ได้แต่บอกว่า take care นะคะก็ขอให้กลับมาแข็งแรงกลับมาสดใสไวๆอะไรเงี้ยเขาก็เลยขอบคุณมากครับก็ก็แย่อยู่เหมือนกันก็ก็ก็ไม่ได้พิมพ์อะไรมาเยอะนี่คือเรารู้แล้วว่า คงจะหนักเอาเรื่องเหมือนกัน
อย่างตอนนี้ก็ยังเครียดอยู่
หนูว่าก็ก็คงยังมีอยู่แต่คงดีขึ้นกว่าณตอนนั้นตอนที่ตอนที่สัมภาษณ์อะไรเงี้ยเพราะว่าหลักๆจะเป็นห่วงเขาเรื่องเรื่องสุขภาพมากกว่าเพราะว่าเวลาเขาเครียดแล้วจะชอบปวดเท้ากับอะไรเงี้ยเราก็เลยจะเป็นห่วงเขาตรงนั้นด้วยอะไรเงี้ย
เขาได้สูญเสียตัวตนหรือว่าสูญเสียกำลังใจความมั่นใจอะไรอย่างนี้ไปไหมพี่ฟ้า
แต่หนูเห็นเขาในมุมที่แบบ เขาพอตั้งแต่เกิดดราม่าเนาะเราก็พอได้มีติดตามบ้างอะไรเงี้ยว่าโอเคข้อปฏิบัติในการปฏิบัติของเขากับกับกับทางกองเป็นยังไงมากขึ้นอะไรเงี้ยก็เห็นว่าเขาดูจริงๆดูจอยขึ้นดูน่ารักขึ้นในตอนนี้มีไปช่วยเซิร์ฟมีไปช่วยอะไรที่
เขาดูเบาลงไหมฟ้า
คิดว่าพอคนเราได้รับโอกาสน่าจะดีขึ้น
หลายคนค่อนข้างตกใจกับคำว่าเหมือนพี่วัดพูดว่าโดนแทงข้างหลังโดนแบบว่าโดนหักหลังอะไรเงี้ย อิงฟ้า
ได้ได้เห็น
ได้เห็น
ไม่ได้เห็นทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่แต่พอเดาได้ว่าว่าเขาก็คงจะเป็นความรู้สึกที่ ตั้งใจทุ่มเททำอะไรสักอย่างหนึ่ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรอย่างเงี้ยแล้วพอมันไม่ได้เป็นไปอย่างที่ที่ตกลงหรือว่าเราถึงหรือหรือเขาคาดหวังเอาไว้อะมันก็คงจะเจ็บฟีลนั้นนะคะ
ในส่วนตัวเรารู้ ว่ารู้เออเบื้องหลังว่ามันเกิด สิ่งที่เขาเจอ
จริงๆก็พอทราบบ้างแต่ว่าก็พูดไม่ได้ทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าพอรู้ว่าจริงๆแล้วโอเคปัญหามันเริ่มจากหนึ่ง สอง สาม สี่เอาจริงๆทั้งหมดทั้งมวลหนูว่ามันเริ่มจากการสื่อสารและการพูดคุยที่เข้าใจผิดกันมากกว่าแล้วพอมันไม่ได้คุยกันตรงๆหรือว่าไม่ได้มีการพูดคุยกันต่อหน้าอะไรเงี้ย บางทีการพิมพ์ความหมายก็เปลี่ยนถ้ามันไม่ได้มีแบบ น้ำเสียงที่พูดคุยอ่ะมันการพิมพ์มันค่อนข้างที่จะและยิ่งเป็นภาษาอังกฤษหนูว่ามันมันจะมีความไอ้นี่อยู่แล้วด้วยอะไรเงี้ยก็ ก็ตามนั้นเลย
ความรู้สึกไงบางคนบอกว่าความเป็นแกรนด์ก็ดีอยู่แล้วแล้วไม่น่าซื้อ Universe มาให้คน
ก็ก็ก็มองได้ไม่ผิด เพราะว่าจริงๆแล้วโลโก้ความเป็น เอ็ม จี ไอ หรือความเป็นแกรนด์มันชัดมาก แล้วมันมีความต่างกันมากๆตามบริบทอะไรเงี้ยค่ะ พอเป็นเจ้าของ เอ่อ ไทยแลนด์เดียวกัน มันก็ไม่ผิดที่คนจะมองว่าแบบ สุดท้ายคือทำอย่างใดอย่างหนึ่งดีไหมอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าส่วนตัวหนูหนูก็ยังรู้สึกว่าเออ เอ๊ะหรือว่าอยากให้บอสแบบทำอย่างใดอย่างหนึ่งไหมกลัวเขาเหนื่อยกว่าเดิมกลัวเขาเครียดกว่าเดิมแล้วก็ทุกอย่างมันจะพอสุขภาพแย่มันก็จะแย่ตามมาอะไรเงี้ยแต่อย่างที่บอกคือความฝันของคนเรามัน เมื่อเขามีโอกาสที่เขาจะทำตามความฝันของเขาอ่ะก็ เราก็ต้องสนับสนุนเขาไหม
ฟ้าเป็นรองแห่งปีสองพันยี่สิบสอง
ใช่ค่ะ
ซึ่งปีเดียวกับเอ็ม
อืม
ในกองนิสัยใจคอเขาเป็นยังไงบ้างจากที่เราสัมผัสมา
จริงๆไม่ค่อยที่จะได้อยู่ด้วยกันสักเท่าไหร่อาจจะด้วยตัวอักษรที่แบบเขาอยู่ต้นแล้วเราอยู่ท้ายอะไรเงี้ยการการเวลาเราซ้อมอะไรเงี้ยมันจะไม่ได้อยู่ใกล้ๆกันเลยแล้วก็ด้วยกิจวัตรประจำวันแล้วก็ จริงๆหนูก็มองว่าเขาก็น่ารักดีไม่มีอะไรหรอกค่ะก็น่ารักดีไม่มีอะไรแต่ว่าอยู่ที่การสื่อสารด้วยเวลาบางทีคุยกันหรือว่าบางทีแบบ เอ่อ ก็ก็ก็ไม่มีอะไรนะมันพูดยากอะเออมันมันก็ไม่ได้มีอะไรตอนที่ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันในกองก็เห็นเขาก็มีความตั้งใจมีความมุ่งมั่นกับเหมือนนางงามคนอื่นทั่วไป
แต่ก็ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องการแบบไม่ให้ความร่วมมืออย่าง
อันนี้หนูไม่รู้เลยว่าว่าเรื่องการส่งการบ้านหรือว่าการส่งงานของเขามีปัญหาไหมเพราะว่าปีหนูก็ช่วยเหลือกันทุกคนเต็มที่อ่ะ เออช่วยกันเต็มที่
อืม
ปีหนูนี่ถือว่าเป็นปีที่แบบมิตรภาพดีมากน่ารักมากอะไรเงี้ยก็แทบจะไม่เห็นปัญหาอะไรเลย
อย่างปีนี้การแข่งขันมันก็มีอะไรให้ลุ้นทุกๆวันไม่ว่าจะเป็นนางงามหรือว่าสถานการณ์เอง อยากให้กำลังใจไงบ้างให้มันจัดให้มันไปอย่างราบรื่นค่ะ
หนูก็ลุ้นทุกวันเหมือนกันอะไรเงี้ยก็ไม่อยากให้เห็นแบบดราม่าอะไรไปมากกว่านี้แล้วกลัวคนเชียร์นางงามจะไม่สนุกแล้วแบบหมด passion กันไปอะไรเงี้ยค่ะก็สุดท้ายแล้วมันก็ใกล้แล้วแหละสุดท้ายมันก็กัดจัดที่บ้านเราประเทศเราอยากให้ทุกคนสนับสนุนแล้วก็รอติดตามชมว่าใครจะได้เป็น Miss Universe ในปีนี้นะคะส่วนฟ้าเองก็เป็นกำลังใจให้วีนาด้วยละกันสำหรับตัวแทนประเทศไทยเราอยากให้คนไทยหันมาเชียร์กันเยอะๆสุดท้ายเขาก็คือตัวแทนบ้านเรา
มีอะไรอยากแนะนำวีนาตัวแทนบ้านเราไหมคะ
อย่ากดดันต้องปล่อยจอย
แต่เหมือนเขากลับมาแล้วเนาะหลังจากภูเก็ตมา
เหมือนเหมือน ใช่ก็ รู้เลยคนเราเวลากดดันสายตามันออกทันทีว่ามันมีความเครียดมันมีความกังวลอะไรอย่างเงี้ยเมื่อไหร่คนที่ทำอะไรด้วยความที่รู้สึกว่าฉัน เต็มที่ของฉันแล้วเป็นตัวเองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำออกมาได้ดี ใช่ซึ่งทริคนี้เราก็บอกกับโค้ชเบลเช่นเดียวกันบอกกับน้องอุ้มน้องหลินอะไรเงี้ยว่า ใช่ ก็ ไม่ต้องกดดันค่ะกดดันได้แต่ว่าเอาความกดดันนั้นนะเป็นแรงผลักดันที่ทำให้เราสู้ดีกว่า
พี่ฟ้าอีกเรื่อง
เอ๊ะ
อีกเรื่อง
ก่อนหน้านี้ที่พี่ฝ้ายแถลงข่าวไปพี่ฟ้าก็เข้าไปให้กำลังใจ
อ๋อ ก็มีโอกาสได้เจอพี่ฝ้าย หลังๆมามีโอกาสได้เจอกันกันกันบ่อยอยู่อะไรเงี้ยค่ะก็ เป็นกำลังใจให้เขาเพราะเขาเป็นคนเขาเป็นคนอ่อนไหวอ่ะแล้วก็รู้ว่าเป็นคนรู้สึกกับใครแล้วก็รู้สึกมากอาจจะด้วยตัวเขาอ่ะเขาเขารู้สึก มากด้วยพอมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นที่บางทีตัวเขาเองอาจจะไม่ได้รับคำตอบหรือว่าอะไรเงี้ยบางทีเขาก็มาถามว่าเฮ้ยฟ้ามันเป็นแบบนี้ฟ้าว่ายังไงฟ้าคิดว่ายังไงอะไรเงี้ยบางทีเราก็ให้คำตอบไม่ได้อะได้แต่ให้กำลังใจจริงๆว่าแบบ แต่เขาเก่งอยู่แล้วอะเก่งด้วยแล้วก็ ความความความน่ารักของเขาเนี่ยแหละที่จะทำให้เขาแบบอยู่ตรงนี้ได้นาน
บางข่าวก็ออกมาว่าการที่เขาออกมาแถลงตรงเนี้ยเพราะว่าการมีการกลั่นแกล้งแบบว่ายกเลิกงาน
ก็พอได้ทราบมาบ้างอะไรเงี้ยว่า เหมือนพอเราอยู่ตรงนี้มันแคบอะเนาะเราก็จะได้ยินมาว่าเอ้ยมีคน บอกประมาณนี้นะซึ่งเราก็จะรู้ความจริงอยู่แล้วว่าเฮ้ยมันมันมันไม่ใช่ เขาไม่เขาก็ไม่ได้เป็นคนแบบนั้นอยู่แล้วอะเป็นคนที่มีความรับผิดชอบสูงอยู่แล้วแล้วก็ตัวพี่ฝ้ายเองเขามีความเป็นผู้ใหญ่สูงมากถ้าได้รู้จักเขาจริงๆอะไรเงี้ยค่ะก็ ก็มองว่าบางทีมันก็อาจจะถึงเวลาของเขาแล้วที่เขาออกมาพูดความจริงบ้างไม่งั้นไม่งั้นบางที ภาพลักษณ์ ในวงการเนาะมันมันมันเสียหายได้อะไรอย่างเงี้ย
จากที่เราได้คุยเขาเครียดไหม
ก็รู้ว่านอยนอย เจอที่เจอล่าสุดอะไรเงี้ยก็ ก็รู้ว่าเขานอยนอยเลยก็ได้แต่ให้กำลังใจว่าแบบ สู้พี่ไว้แบบมีเวลาเราก็ไม่ค่อยจะมีเวลาว่าง <laughs> สู้พี่ไว้นัดกินข้าวกันไว้ไปเที่ยวกันบางทีก็อยากจะนัดให้แกได้แบบ ออกไป
เอามาเลย
ใช้ชีวิตบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ได้ต่อ
ก็คงเหงาอยู่
ได้งั้นฝากเลยแหละ
ได้
เรื่องไม่
ตอนนี้
ได้
ค่ะ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไอเซอร์ถ่ายรูป
เธอ มีใครต่อไหมเดี๋ยวใบเฟิร์นจะมาต่อนะ
อ๋อ